สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราหยุดงานนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูชีวิตวันที่เราหยุดงานเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูซิว่าชีวิตของคนที่มาอยู่เมืองนอกเนี่ย มันต่างกับคนที่มาเที่ยวเมืองนอกยังไงนะคะอ่ะเริ่มจากวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันสักหน่อยนะจ๊ะ หลายๆคนชอบถามมานะคะว่าผักบุ้งทาปากสีอะไรนะคะอ่ะอันนี้อ่ะต้องทำแบบบล็อกเกอร์เนาะมือมากันนี่ อันนี้ของ Rimmel นะคะ Stay Matte Liquid Lip Color อันนี้เป็นสีนูดนะ ชื่อสีอะไรวะ ชื่อสีว่าโมกาเจ็ดสองศูนย์นะจ๊ะ ซื้อที่ไหนไม่รู้นะ เพราะว่าเจอในกระเป๋าแม่ <laughs> แล้วก็ยึดมาเลย รักก็คือรัก นูดอันนี้เอามาทาตาได้ด้วยนะคะ ตอนที่เราเรียนมหาลัยนะคะ อยู่มอเกษตรเนี่ยมีช่วงหนึ่งอ่ะเขาฮิตทาปากสีนูดแบบตอนที่นิตยสารคาวาอี้ดังๆอ่ะเขาก็จะชอบทาปากสีนูดแล้วก็แต่งตาเข้มๆเนาะให้ตามันเด่น มีวันหนึ่งอะค่ะ เราอะเลิกเรียนแล้วอะรีบไปธนาคาร คือที่มอเกษตรเนี่ยมันมีธนาคารอยู่ข้างในนะคะ อีกสิบนาทีธนาคารปิดอะค่ะ แล้วก็รีบวิ่งนะคะ ก่อนธนาคารปิดแบบพอเราวิ่งไปถึงแบบจะไปถึงเคาน์เตอร์แล้ววิ่ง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 แล้วยามหน้าประตูอะเขาแบบน้องอย่าพึ่งน้องอย่าพึ่งแล้วเราก็แบบพี่อย่าว่าอย่าห้ามหนูอย่าห้ามหนู แล้วยามก็พาตัวเรามานั่งเว้ยเออ แล้วก็แบบพัดพัดพัดให้เราอะแล้วแบบพี่เคาน์เตอร์มันจะปิดพี่ทำอะไรอะไรเนี่ย ยามบอกว่าน้องน้องจะเป็นลมแล้วรู้เปล่าปากเปิกซีดหมดแล้ว แล้วแบบตอนนั้นแบบวิ่งมาแบบเหงื่อโซกปากซีดอะนึกออกไหมคะไม่ใช่พี่หนูทาลิปสติกสีนูดยามก็แบบนูดสีนูดคืออะไร สีเนื้อพี่มันคือสีเนื้อบอกน้องทำไมทาลิปสีนี้ล่ะ พี่จะไปรู้เหรอ คนเขาทาลิปสีชมพูสีแดงกัน <laughs> น้องมาทาลิปสีนี้พี่ก็ตกใจ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมนะคะ หูฟังนะคะ ขาดหูฟังเหมือนขาดใจ เคยไหมแบบเวลาลืมมาหูฟังมาแล้วแบบหูงุนหงิดงุนหงิดตลอดทางเลยอะ
วันนี้โชเฟอร์ของเราเป็นผู้หญิงนะคะ ภารกิจแรกนะคะ เราจะไปบริจาคเงินที่กาชาดฝรั่งเศสค่ะ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า Croix-Rouge Française
Croix-Rouge française.
Croix
Croix.
ก็คือกากบาท Rouge
Rouge.
ก็คือสีแดง Française
Française.
ก็คือฝรั่งเศสนะคะ
ถ้าพูดถึงสภากาชาดไทยอะค่ะ เราก็จะนึกถึงอะไรคะ การบริจาคเลือด นึกถึงงานกาชาดนะคะ ที่จะรวบรวมเงินไปทำการกุศลต่างๆนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าสภากาชาดไทยเนี่ยเหตุเกิด เพราะว่าเรามีเรื่องกับฝรั่งเศสค่ะยึดตัวดีนะคะ เราจะเล่าแบบคร่าวๆนะคะ ง่ายๆเลยก็คือวิกฤตรศหนึ่ ร้อยสิบสอง ณ ตอนนั้นนะคะเป็นสมัยรัชกาลที่ห้านะคะก็คือตอนนั้นน่ะประเทศลาวเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นเมืองขึ้นของไทยส่วนหนึ่งก็เป็นเมืองขึ้นของเวียดนามส่วนหนึ่งก็เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะคะแล้วทีเนี้ยฝรั่งเศสอ่ะเขาก็หาว่าไทยเนี่ยไปลุกล้ำดินแดนลาวในส่วนที่เป็นลาวของฝรั่งเศสอะค่ะเออทำให้ไทยกับฝรั่งเศสนะคะสู้รบกันเออท่านทูตฝรั่งเศสที่อยู่ที่ลาวก็แบบเครียดเครียดปวดหัวก็เลยฆ่าตัวตายเลยอ่ะฝรั่งเศสก็โกรธค่ะโกรธนะคะสุดท้ายไทยก็ต้องจ่ายค่าเสียหายสามล้านฟรังต้องยกดินแดนของลาวอ่ะที่ไทยยึดมานะคะยกให้ฝรั่งเศสนะคะเป็นไง งามไส้ไหมคะประเทศนี้เสร็จแล้วตอนนั้นที่สู้กันนะคะก็มีทหารไทยทหารฝรั่งเศสบาดเจ็บล้มตายกันเยอะแยะเลยนะคะแต่ว่าณตอนนั้นอ่ะก็ไม่ได้มีแบบใครมาเหลียวแลมาดูแลอะไรมากมายอะค่ะท่านผู้หญิงเปลี่ยนเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออน่าจะมีองค์กรการกุศลอะไรที่แบบรวบรวมเงินมาช่วยเหลือพวกทหารผ่านศึกพวกนี้โดยไม่คำนึงถึงว่าเขาเป็นคนชาติอะไรนับถือศาสนาอะไรมีความคิดเห็นทางการเมืองยังไงเออคือแบบรักษาหมดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้จัดตั้งเป็นสภากาชาดนะคะสมัยก่อนไม่ได้ชื่อว่าสภากาชาดนะคะได้ละค่ะก็เลยได้เกิดมาเป็นกาชาดเนี่ยนะคะซึ่งที่ฝรั่งเศสนะคะเขาก็มีกาชาดด้วยเหมือนกันนะคะปัจจุบันนะคะสภากาชาดของฝรั่งเศสนะคะเขาจะเป็นเน้นเรื่องการให้อาหารนะคะที่เนี่ยเขาจะให้อาหารเช้าทุกเช้านะคะสำหรับคนเร่ร่อนคนยากจนมารับอาหารได้แล้วก็มีห้องอาบน้ำมีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะคะแต่ว่าเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแล้วก็ห้องน้ำห้องอาบน้ำเนี่ยจะต้องจ่ายเงินนะคะแต่แบบจ่ายน้อยมากอ่ะอย่างเช่นซักผ้าทีหนึ่งที่ฝรั่งเศสเนี่ยตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะต่อครั้งเนาะที่ไทยเนี่ยซักผ้าครั้งละเท่าไหร่ยี่สิบ สามสิบดิฉันยังบ่นเลยค่ะตอนอยู่หอสมัยอยู่มหาลัยอ่ะตามหาเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญสิบบาทตลอดนะคะเอออาบน้ำก็จ่ายนิดหน่อยแต่ว่าที่เนี่ยเขาให้จ่ายครั้งละยี่สิบซองทิมก็คือสิบห้าบาทเขาก็บอกว่าต้องให้คนพวกนี้จ่ายบ้างเพราะเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าอุ๊ยเขามาเอาของคนอื่นฟรีนะเขาจะได้รู้สึกว่าอุ๊ยแบบฉันก็ได้ให้อะไรบ้างแล้วก็สภากาชาดที่เนี่ยเขาก็มีสอนภาษาฝรั่งเศสเนาะแล้วก็สอนคอมพิวเตอร์พื้นฐานแล้วก็มีให้ยืมใช้อินเทอร์เน็ตนะคะใช้คอมพิวเตอร์ใช้อินเทอร์เน็ตเพราะว่าถ้ามาอยู่ที่ฝรั่งเศสจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างใช้อินเทอร์เน็ตส่งอีเมลเข้าเว็บไซต์คนเฒ่าคนแก่ก็ต้องรู้จักใช้อินเทอร์เน็ตนะคะถ้าอยู่ที่ฝรั่งเศสอะเนาะตอนที่เราจะมาที่ฝรั่งเศสอะค่ะเราก็ได้ไปเรียนภาษาฝรั่งเศสที่ Alliance Française ใช้สิทธิ์เมียฝรั่งเศสนะคะเออแล้วตอนนั้นอะก็มีน้องที่เรียนด้วยเขาเป็นชาวม้งจากเชียงรายนะคะทีเนี้ยครูอะครูเป็นคนฝรั่งเศสนะเขาก็อะขออีเมลให้กรอกอีเมลอะไรเงี้ยแล้วน้องม้งเขาบอกเขาไม่มีอีเมลแล้วแบบครูก็แบบของขึ้นนะแบบอยู่ๆก็โกรธเลยอะไม่ได้นะเธอจะไปอยู่ฝรั่งเศสแล้วเธอไม่มีอีเมลเนี่ยเธอตายอย่างเดียวเลยนะแล้วเราก็แบบแหมครูอย่าเวอร์เลยอะไรมันจะปานนั้นแต่พอไม่ได้อยู่ฝรั่งเศสมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเราต้องแบบใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเข้าเว็บไซต์เป็นต้องมีอีเมลนะคะ
ถามว่าทำไมเราถึงให้สภากาชาด เพราะว่าที่เนี่ยเคยมีบุญคุณกับเราค่ะ ตอนนั้นน่ะที่เรา มาอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะ แล้วแบบเราอ่ะก็หาที่เรียนภาษาฝรั่งเศสฟรีเออในระหว่างที่เรากำลังหางานนะคะ เราก็ได้ที่นี่แหละค่ะสภากาชาดที่สอนภาษาฝรั่งเศสให้เราฟรีนะคะ เวลาเราจ่ายเงินเราก็จ่ายแบบใช้เช็ค ฟังดูแบบหรูหราอุ้ยตายแล้วรวยแน่นอนมีเช็คไม่ใช่ค่ะ ถ้าคุณเปิดบัญชีเขาก็จะให้เช็คคุณมาอยู่แล้วนะคะเนี่ยนะคะ วันนี้ก็บริจาคสามสิบยูโรนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทอะค่ะอืม หนึ่งพัน บาทก็เซ็นเช็คได้แล้วเห็นไหม ชอบตรงเวลาฉีกเช็คอะจะรู้สึกเหมือนแบบพนักงานแลกคูปองในห้างอะ <laughs> อาชีพในฝันตอนเด็กนึกออกมาเห็นเขาทำงานฉีกคูปอง อยากทำบ้าง
เมื่อวานเนี่ยทำงานแบบตัวแตกเหนื่อยมากนะคะ เออตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้มีตำแหน่งเป็นคนเทรนพนักงานทำความสะอาดโรงแรมนะคะ พูดง่ายๆก็คือตอนนี้ดิฉันเสมือนว่าเป็นป้าอี้แห่งบ้านของเต้าหมิงซื่อนะคะ
ก่อนหกโมงเช้าให้เช็ดถูพื้นห้อง ประตูหน้าต่างให้สะอาด เจ็ดโมงเสิร์ฟอาหารเช้า เธออีกคน
มีหน้าที่เทรนพนักงานใหม่นะคะ ก็มีพนักงานใหม่เข้ามาทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็ออกทุกสัปดาห์นะคะ ไม่แน่ใจว่าที่ลาออกเพราะว่าดิฉันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปนวดกันนะคะ เราก็ได้ทำการจองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ นวดแล้วเป็นไงดีหรือไม่ดี เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ไว้เผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากมาทำงานนวดต่างประเทศนะคะ นวดตั้งแต่หัวสุดตีนตีนสุดหัวนะคะ หกสิบ ยูโรนะคะ ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ เพื่อนๆฟังอาจจะแบบอุ๊ยแพงจังเลย สองพัน กว่าบาท แต่ทีเนี้ยเราต้องเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำของที่ฝรั่งเศสเนี่ย วันหนึ่งทำงานวันละ เจ็ด ชั่วโมงอ่ะ ก็จะได้เงินประมาณ เจ็ดสิบ ยูโร ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วค่านวดเนี่ย หกสิบ ยูโร สองพัน กว่าๆ มันก็คล้ายๆกับที่ไทยนะคะ เพราะว่าที่ไทยค่าแรงขั้นต่ำวันละ สามร้อย บาท ไม่ ไม่รู้ยังมีอยู่จริงหรือเปล่านะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้งานแม่บ้าน คนงานก่อสร้าง รปภ สาวโรงงาน เด็กเสิร์ฟ เดี๋ยวนี้ก็ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ต่อวันแล้วนะคะ เอาเป็นว่าอ่ะ สามร้อย บาทต่อวัน ค่านวดก็จะอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะคล้ายๆกันนะคะ
But things just get so crazy, living like it's hard to do.
จะข้ามถนนก็กดปุ่มนะจ๊ะ
To get
มันจะเขียวให้เราไหม
up and go if I knew that
เขียวค่ะ
someday it would lead me back to you.
ร้านนวดนี่นะคะ ก็อยู่ชั้นล่างของคอนโดนะคะ เนี่ยค่ะคอนโด ชั้นล่างนะคะ
That someday it will lead me home to you. Then maybe all I need in darkness.
นวดเสร็จแล้วนะคะ ออกมาจากร้านนวดค่ะ ตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ต้นอะไรไม่รู้แต่ว่าลูกมันเนี่ย หน้าตาเหมือนอะไรคะ โคโรนาไวรัส <laughs> คือพอไปถึงปั๊บ เจ๊เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนจีนนะคะ ซึ่งตอนที่เรา search ในเว็บไซต์เนี่ยร้านนวดเนี่ยเราก็ search ร้านนวดของเมืองนี้นะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้าของร้านเป็นคนจีนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าร้านนวดที่ฝรั่งเศสนะคะ จะต้องจองก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมง ตามสไตล์ฝรั่งเศสเนาะ จะทำอะไรก็ต้องจอง แต่ว่าร้านเนี้ยคือจองได้แบบภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เราก็เลยเลือกนะคะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งค่ะ ร้านเนี้ยที่เจอในเน็ตนะ ชื่อร้านแบบลีหรืออะไรแบบจีนอะอะ แล้วมันก็มีเขียนว่านวดสี่มือ เราก็เอ๊ะ คืออะไรวะนวดสี่มือ ก็เลยโทรเข้าไป บอกว่าฉันสนใจนวดสี่มือ แล้วเขาก็แบบให้คุณเองเหรอ หรือว่าให้เพื่อนผู้ชาย เราก็แบบให้ให้เราเอง เขาก็บอกว่านวดสี่มือคือการที่ใช้ผู้หญิงนวดสองคนนะจ๊ะ อ่ะ <laughs> เอโวลา กูก็เออนึกว่าเอาหมามานวดหรือเปล่าหรืออะไร
You're just too good to be true. Can't take my eyes.
และด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ มาดามจีนคนนี้เขาก็บอกเราว่าจะต้องใส่หน้ากากแล้วก็นวดไปด้วยนะ เราก็แบบเออโอเคโอเคเข้าใจ พอไปถึงหน้าร้านปุ๊บเขาก็ไม่ให้เราแบบเข้าไปในนั่งในห้องรับรองนั่งโซฟาเลยนะ คือหน้าร้านก็มีเก้าอี้โง่ๆอยู่ตัวหนึ่งเก้าอี้แบบเหมือนเก้าอี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเก้าอี้แบบจีนจีนอ่ะเออแบบไม่มีพนักพิงเก้าอี้กลมๆอ่ะนั่งเปลี่ยนรองเท้าเข้ามาในร้าน จากนั้นก็แก้ผ้าหมดเลยเหลือแต่กุงเกงลิงนะคะ นวดที่ไทยไม่ต้องแก้ผ้าหมดเลยเนาะนอกจากจะเป็นสปา เพราะว่าต้องขัดผิว พอจะเริ่มนวดเนี่ยเราก็ถามว่าเออไม่ทราบว่ามีพัดลมไหมคะ เขาไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดอะไรเลยอะแก แล้วเขาบอกเออมีแอร์มีแอร์เขาก็เปิดแอร์ในร้านเนี่ยมีหมอนวดสองคนนะ คนนึงก็เป็นเจ้จีนนั่นแหละ แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นผู้หญิงตาบอดนะคะ เป็นฝรั่งนะคะ ห้องนวดมีสองห้อง ซึ่งในห้องสองห้องไม่มีประตู นวดโดยไม่มีอะไรกั้นนะคะ แล้วฉันก็ใส่แต่กุงเกงลิงอะแล้วก็นวดในห้องที่ไม่มีประตูนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาลูกค้ามามันต้องนัดไง เพราะฉะนั้นแบบใครจะเดินสุ่มสี่สุ่มห้า walk in เข้ามาไม่ได้ เขาก็เลยแบบเออ ไม่ต้องมีประตูก็ได้ <laughs> อะไรอย่างงี้มั้ง เจ๊จีนเนี่ยนะโอ้โหก็กดบีบเค้นแบบโอ้โหแบบแรงมากอะ <laughs> จนแบบว่าเออช่วยเบาหน่อยได้ไหมคะ เจ๊ก็นวดแบบลูบไล้อะ คือลูบไปก็ลูบมาใต้นี่กูจ่ายตังค์ให้คนลูบตัวเหรอนี่ <laughs> คือประมาณว่าเจ๊เหมือนพัดลมที่มีแค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามไม่มีเบอร์สองจะเอาเบาสุดหรือแรงสุดเท่านั้นนะคะ พอนวดเสร็จสรรพเรียบร้อย เจ๊ก็อัญเชิญเราออกมานั่งนอกร้านนะคะ นั่งเก้าอี้โง่ๆตัวเดิมนะคะ แล้วก็จ่ายเงินนะคะ ซึ่งร้านนี้ไม่รับบัตรนะจ๊ะ รับแต่เงินสด ไม่รับบัตรแปลว่าอะไร แปลว่ารัฐบาลจะไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ เพราะว่ารายได้กับภาษีมันจะผกผันกันเนาะ รายได้เยอะจ่ายภาษีเยอะ รายได้น้อยจ่ายภาษีน้อยเนาะ แล้วเขาก็ให้เราเอาเงินเนี่ยนะใส่ในกระป๋อง เอาเงินใส่ปุ๊บอีเจ๊ก็ปิดฝาปุ๊บ กลัวไวรัสสุดฤทธิ์ เหมือนตอนเรนนี่จับวิญญาณที่วัดบ้านแกลงหม้อ แล้วก็เอาผ้ายันปิดพับอย่างเงี้ย <laughs> แบบนั้นเลยค่ะ นวดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปร้านขายดอกไม้ค่ะ จะไปซื้อดอกลิลลี่นะคะ ไปถวายพระบรมรูปทรงม้าของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่อะทำไม เอ๊ะ ผักบุ้งเธอทำอะไรอยู่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝรั่งเศสอยู่ในช่วงหน้าร้อน สามสิบสี่ องศาค่ะคุณคะ ตอนนี้เหมือนทำพิธีลุยไฟนะคะ เห็นแดดแล้วอุ่นใจ ตกนรกไปคงไม่ตื่นเต้น แต่ก่อนนะคะ เวลามีคนบอกว่าเนี่ยวิฝรั่งเศสหน้าร้อนเนี่ยมันร้อนมากเลยนะ ร้อนหูดับตับแลบเราแบบไม่เชื่อ นี่คือยุโรปคือเขตเมืองหนาว เป็นไปไม่ได้ที่มันจะร้อนขนาดนั้น ปรากฏว่าจริงค่ะคุณขา มันร้อนแบบร้อนแห้งๆอ่ะ อย่างไทยมันจะร้อนชื้นนะคะ แต่ที่เนี่ยมันร้อนแห้ง ร้อนแห้งแปลว่าอะไร แปลว่าเราจะรู้สึกหิวน้ำคอแห้งอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าอย่างที่ไทยร้อนชื้นก็คือเหมือนแบบอ่ะเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จอ่ะเหงื่อกูซกอีกละ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่มันจะไม่ได้เหงื่อซก แต่ว่ามันจะคอแห้งนะคะ
ในคืนที่ร้อนๆ หัวใจไม่นอนสักที เจ๊ร้อนจริงกุงเกงลิงไฟแลบ
เดี๋ยวเข้าไปซื้อน้ำกันนะคะ ตอนนี้คือร้อนมากค่ะ เรดบูลนะจ๊ะ มีอยู่เต็มตู้เลยค่ะ กินโค้กดีกว่า
เอิม นี่เด็กจูงหมาหรือว่าหมาจูงเด็กกันแน่เนี่ย
ใครมาที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะได้เห็นการพ่นกำแพงตามที่ต่างๆนะคะ แต่มันต่างจากที่ไทยตรงที่ถ้าของไทยจะประกาศศักดาเนาะ เออ แต่ของที่เนี่ยจะเป็นการพ่นแบบขึ้นไปพ่นในที่ที่แบบสูงๆ ที่ที่มีความเสี่ยงอะค่ะ บางทีก็บนหลังคารถไฟ บนสะพานอย่างเงี้ย แบบเออสรรหาเนาะ โบสถ์สวยมากเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ โบสถ์ของฝรั่งเศสอะโดนเผาเป็นที่ที่สองแล้วนะ ซึ่งดูทรงแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่อุบัติเหตุอะไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอน ร้านดอกไม้นะจ๊ะ ถึงแล้วค่ะ
Sunday morning rain is
ดอกหงอนไก่ กล้วยไม้
Dress and
ดอกชบา
some skin.
กระบองเพชร
Clouds are shrouding us in moments unforgettable.
ดอกลิลลี่นะคะ
That I am in. But things just get
เดี๋ยวเขาจะใส่เป็นช่อให้เรานะคะ ช่อดอกไม้ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าบูเก้ เหมือนที่คนไทยใช้เรียกช่อดอกไม้เจ้าสาวอะค่ะ แบบนั้นเลยบูเก้ ดูดอกทานตะวันเล็กนิดเดียว นี่นะคะ ดอกลิลลี่ค่ะ หกยูโรนะคะ ประมาณสองร้อยกว่าบาทค่ะ มาเป็นช่อแบบนี้เลย โอ้ยทหารเต็มรถเลยค่ะ อาวุธครบมือ นิ้วชี้เน้นเตรียมเหนียวไกลไว้เลยอย่าเดิน ไข่ล็อกแรกไม่มีไม่มีไม่มีไข่ล็อกแรกปกติธรรมดา หนูมีบัตรเดิมไม่ว่าจะเป็นบัตร Rapid บี ที เอส บัตรสะสมแต้มชานมไข่มุกของโอชยะ มีครบเหมือนกัน
Oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby.
เหตุที่เรานะคะมาบูชามาไหว้พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่นะคะ เนื่องด้วยจากที่ว่าเราก็มองว่าเออพระองค์เนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่เกรียงไกรเนาะพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่มหาราชนะคะ มีคำว่ามหาราชลงท้ายนะคะ ก็คือเป็น super king นั่นเองนะคะณตอนสมัยที่ท่านปกครองเนี่ยตรงกับสมัยของพระนารายณ์นะคะ สมัยอยุธยาตอนนั้นเราก็คือยังเป็นมิตรกันนะคะ ส่งของขวัญส่งไปส่งมานะคะเพิ่งมาทะเลาะกันตอนสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะ ที่ฝรั่งเศสแบบว่าอยากจะยึดครองประเทศไทยนะคะ ก่อนหน้านี้ตอนสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ที่สิบสามอะค่ะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีขุนนางก็คดโกงกันคือบ้านขุนนางเนี่ยใหญ่อย่างกับพระราชวังเลยนะพอพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ทรงได้ปกครองประเทศอะค่ะ ก็ทรงปฏิวัติรื้อฟื้นนู่นนี่นั่นใหม่หมดด้วยความสามารถความเด็ดขาดของพระองค์ท่านนะคะ ก็ทำให้ในยุคนั้นนะคะฝรั่งเศสก็กลับมามั่งมีขึ้นนะคะ คือท่านทรงงานเก่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าอุ๊ยถ้าแบบเราอยากมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเราอยู่ฝรั่งเศสเนาะเราก็เออมาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฝรั่งเศสดีกว่าเนาะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถไปไหว้หลวงพ่อวัดปากแดงได้ อะไรอย่างนี้เนาะเราก็ขอพรเรื่องงานไปนะคะ ขอไม่ลงรายละเอียดว่าขออะไรแต่เอาเป็นว่าเราน่ะมี deadline ในใจว่าขอแบบก่อนสิงหานะ ซึ่งเราอะไปดูดวงกับหมอดูสามคน หมอดูทั้งสามคนบอกเธอจะสมหวัง แต่เธอจะได้สมหวังปลายปี คนนี้บอกเดือนเก้าคนนี้บอกเดือนสิบคนนี้บอกเดือนสิบเอ็ดและในที่สุดค่ะตอนนี้นะคะ ก็แบบเดือนเจ็ดอะค่ะฉันก็ได้สมหวังเรื่องงานนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็นำดอกลิลลี่มาถวายพระองค์ท่าน ถามว่าทำไมต้องเป็นดอกลิลลี่ ดอกลิลลี่เป็นดอกไม้ประจำสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์นะคะ ที่ฝรั่งเศสนะคะอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นดอกไม้ที่แบบเป็น favorite ของท่านนะคะ ก็คือจะเป็นดอกทิวลิป แต่ว่าตอนนี้หน้าร้อนก็ไม่มีดอกทิวลิปเนาะ ตอนนี้นะคะเวลาห้าโมงเย็นค่ะ หิวแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะทำยำวุ้นเส้นกินนะคะ ส่วนสามีของเรานะคะเขาก็กินไปแล้วนะคะ เป็นซีเรียลใส่นมนะคะ กินแบบฝรั่งเลยเนาะก็คือเวลาเนี้ยประมาณบ่ายสี่บ่ายห้าเนี่ย คนฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่า goûter นะคะ เหมือนอาหารว่างถ้าเป็นคนอังกฤษก็คือจิบน้ำชายามบ่าย กินกับคุกกี้กับมาการองอย่างเงี้ยค่ะ กินขนมกินอะไรเล่นๆมากกว่าเนาะอาหารเย็นของคนฝรั่งเศสเนี่ยจะอยู่แบบสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยนะคะ
I never wanna leave.
มาปรุงน้ำยำกันนะคะนักเรียน เริ่มจากใส่น้ำตาลมะพร้าว ถามว่าทำไมต้องดัดจริตใช้น้ำตาลมะพร้าว เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันแข็ง <laughs> ใส่น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันละลายยาก นั่นแหละ ไม่มีอะไรเลย เหตุผล บีบมะนาวนะคะ ถามทำไมต้องดัดจริตใช้มะนาวเหลือง มะนาวเหลืองถูกค่ะ มะนาวเขียวว่าแพง ที่ฝรั่งเศสมะนาวเขียวนำเข้าจากบราซิลเร็วๆนะคะ อ่ะ
I never
น้ำปลาตาทิพรส ตูม ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนะ ปลาร้าแม่นอมนะคะ รสชาติเนี่ยจะเป็นปลาร้าตลาดนัด ใครชอบแบบปลาร้าแบบว่านัวๆกลิ่นจัดๆเนี่ย ต้องใส่อันนี้เลยเนาะ ผงมหัศจรรย์ค่ะ
I never wanna leave.
ซิมเบิง ไอ้ ไอ้ แซ่บ ใส่พริกค่ะ ที่ปั่นเมื่อตะกี้นะคะ โป๊ะ
I never wanna leave. May not know.
หอมปลาร้ามากค่ะ แครอท ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศ ขึ้นช่ายค่ะ
That may be all I need. In darkness she is.
เป๊ปซี่นะคะ กลางวันกินโค้ก เย็นกินเป๊ปซี่ พรุ่งนี้ได้กินน้ำเกลือค่ะ <laughs> วุ้นเส้น เห็ดหูหนูขาว แล้วก็กุ้งค่ะ อืม ประตูเปิดเองเพราะว่าธิดาผลักประตูนะคะ ถ้าบอกว่าอร่อยเดี๋ยวก็จะหาว่าชมตัวเอง <laughs> ขอตัวไปกินก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ้ายบ่อยากสื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความ จริง